ฮาแลนด์เผยเคล็ดลับชอบดูคลิปดาวยิงเลสเตอร์เพื่อพัฒนาตัวเอง ดาวยิงฟอร์มเฉียบของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เผย ถึงแม้จะสามารถระเบิดตะข่ายได้อย่างต่อเนื่อง แต่เขาพยายามศึกษาแนวทางการเล่นของแข้งรุ่นพี่ตลอด เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้รับการจับตามองว่าจะก้าวมาเป็นหนึ่งในแข้งชั้นนำของโลกในอนาคต หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยการซัด 23 ประตูจาก 20 นัดในทุกรายการ กระทั่งมีข่าวว่าหลายทีมชั้นนำของยุโรปหมายตาหวังดึงไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดดาวยิงวัย 21 ชาวนอร์เวย์ยอมรับว่า ถึงจะมีฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่อง แต่เขาพยายามศึกษาแนวทางการเล่นจากแข้งรุ่นพี่เสมอ เพื่อหวังยกระดับฝีเท้าให้ดีขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่ผมกำลังทำไม่ใช่การเรียนรู้ แต่คือการดูนักเตะหลายๆคนยกตัวอย่างเช่น การพยายามวิ่งจากด้านหลังผู้เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟเวลาที่นักเตะหมายเลข 10 กำลังได้บอล ซึ่งนักเตะที่อาจดีที่สุดในโลกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเจมี่ วาร์ดี้ นั่นทำให้ผมชอบดูเขาอยู่บ่อยๆ นั่นคือสิ่งที่ผมทำ ผมชอบดูฟุตบอลมากๆ และยังคงทำแบบนั้นอยู่ เมื่อผมมีเกมต้องลงเล่นในวันจันทร์ วันต่อมาผมจะอยู่ที่บ้านทั้งวันเพื่อดูฟุตบอล ผมชอบทำแบบนั้นมาโดยตลอด ผมคิดว่าตัวเองยังสามารถพัฒนาขึ้นได้อีก ทั้งการจบสกอร์ ความเร็ว ความแข็งแกร่ง แต่ถ้าคุณถามถึงเป้าหมายของผมในปี 2022 คืออะไร ผมบอกได้ว่าไม่อยากบาดเจ็บอีกแล้ว รวมไปถึงเป้าหมายตลอดอาชีพที่เหลือ และนั่นคือสิ่งสำคัญโปรแกรมพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้นัดเปิดบ้านรับมือลีดยูไนเต็ดและเกมออกไปเยือนอาร์เซนอล ถูกปรับโปรแกรมการแข่งขันใหม่เพื่อรับกับการถ่ายทอดสดในสหราชอาณาจักร โดยโปรแกรมที่จะเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของลีดจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 5 มีนาเวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ส่วนโปรแกรมจะต้องออกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลจะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาเวลา 23:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ประกาศขอความร่วมมือจากแฟนบอลที่ต้องการเข้าชมเกมที่ King Power Stadium ให้ช่วยป้องกันตัวเองจากโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ก่อนหน้านี้รัฐบาลอังกฤษได้ประกาศมาตรการผ่อนปรนจากโควิด -19 โดยประกาศล่าสุดนั้นรัฐได้บังคับให้ประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยไม่ว่าจะในอาคารหรือนอกอาคาร แต่ให้อิสระแก่เจ้าของสถานที่หรือองค์กรในการเลือกจะออกมาตรการการป้องกันความปลอดภัยโควิด -19 ของตัวเอง ซึ่งทางสโมสรได้ยกเลิกขั้นตอนการขอตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนของแฟนบอลก่อนเข้าสนาม อย่างไรก็ตามสโมสรยังคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เข้ามาชมเกมทุกคน ทำให้สโมสรขอความร่วมมือจากแฟนบอลดังนี้ 1. ไม่เดินทางมาชมเกมการแข่งขันหากแฟนบอลป่วยเป็นโควิด -19 2. สวมหน้ากากอนามัยทั้งในและนอกสนาม 3. ล้างมือบ่อยๆ 4. หากเป็นไปได้ขอความร่วมมือให้แฟนบอลตรวจโควิดก่อนมาชมการแข่งขันทุกเกม 5. ฉีดวัคซีนให้ครบตามเงื่อนไข ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของแฟนๆเลสเตอร์ทุกท่าน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทางสโมสรคำนึงถึงเป็นอันดับแรก ลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งเมืองผู้ดีตกเป็นข่าวเล็งปล่อย3แข้งดังออกจากทีมเพื่อเปิดทางให้กับหลุยส์ ดิอาซปีกจาก FC ปอร์โตที่จ่อย้ายมาร่วมทีม หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวเล็งปล่อย3แข้งดังอย่างลิวอกโอริกี กองหน้าเบลเยียม ทาคุมิ มินามิโนะตัวรุกญี่ปุ่น และนาธาเนียล ฟิลิปออกจากทีม เพื่อเปิดทางให้กับหลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลอมเบียจาก FC ปอร์โตที่จ่อย้ายมาร่วมทีม ทั้งนี้มีกระแสข่าวว่ายอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ใกล้จะคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 37 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,643 ล้านบาท ซึ่งหากดีลลุล่วง ตัวเขาก็จะเบียดเข้าแย่งตำแหน่งในแผงรุกที่ประกอบไปด้วย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่ โรเบโต ฟิร์มิโน และดิโอโก โชตา สำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ เทรนเนอร์ชาวเยอรมัน มีโปรแกรมลงเล่นเกมต่อไปในศึก FA คัพรอบ 4 ด้วยการเปิดบ้านพบกับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย